My damn face.
เอาละครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นักเล่นเกมทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับพ่อบ้านทรงกลมเช่นเคยนะครับ อะไรอะ อะไรอะอะไรกิ้งไปอะ เดี๋ยว โอเค อย่าคำราม เรา part ที่แล้วครับเราต้องไปกินน้ำด่วนเดี๋ยวนี้ เราต้องไปหาข้าวกินเดี๋ยวนี้ ไม่มีอะไรให้ทำด้วย โอ้ไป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 ด่วนเลยด่วนเลย จะทันไหมเนี่ย เรามีอาหารฉุกเฉินอยู่นะท่านผู้ชม ถ้าไปทันนะ <laughs> กระพริบขนาดนี้ ไปตายเดอะโรบิน อีก200 เมตรท่านผู้ชมอีก200 เมตรครับ และดู มันกระพริบรัวๆ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ผมจะตายแล้วท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ย กระพริบรัวๆ กระพริบรัวๆโอ้โหอาหารหมด ไม่ ผมก็ตายท่านผู้ชมผมก็ตาย ท่านผู้ชม ไปก่อน อาหารมี กินกินกิน กิน กินโอ้โอ้โอ้ยโอ้โหช่องเต็ม ชิด โอ้โหอาหารเต็มอาหารเต็ม เดี๋ยว เลิกโอ้โอ้โอ้จะตายโอ้ผมจะตายแคลอรี่หมดแคลอรี่หมดท่านผู้ชม แคลอรี่หมดปึ๊บกิน โอ้ย Holy shit โอเคเรารอดตายไปหนึ่งมือครับ โอเค ขอเคลียร์ของกันแล้วกัน เก็บอะไรดี แล้วกัน เพราะแลกเงินเรามีครบแล้ว เราสร้างอะไรนะเมื่อกี้ เรื่องทำเลเซอร์ใช่ไหม พาที่แล้ว ผมจะไปทำก็ไม่ได้ทำ นี่ แบตเตอรี่ โอเคมีพร้อม ทุกอย่าง ผมอยากทิ้งมากเลย อันนี้เอามาหนึ่งอัน เก็บควอตไป แลกเงินเยอะมาก อันนี้ลิเธียมเก็บไว้อันหนึ่ง โอเค มันเปลืองช่องไง <laughs> แล้วก็ ไปหาไอ้เจ้า หนึ่งสองชึบ ใช่ไหม โอเคเหลือแค่แบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่ก็ ทำง่ายครับไป อะไรวะ น้ำน่าจะใกล้หมดอีกแล้ว เอ๊ ไม่น่ารักแล้ว มา อะไรอะ เอาไว้ก่อนไว้ก่อน มันมีของที่ต้องใช้เช่นเจ้านี่ไง อ้ายสุดยอด very good โอเคเอาไว้ก่อน โอ้ยแมวแมวแมว เดี๋ยวโดนจืดๆอีก ปลา ปลาจ๋า ขอหาเครื่องยังชีพก่อนนะท่านผู้ชม ไม่มีเราก็ตายท่านผู้ชม นี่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  อย่าแอบ โอ้ยอย่ามาตดใส่ คอร์ส หายใจ อุ๋งอุ๋ง อ้าว อะไรอ่ะ อ้าวหือ ลงมาได้ทองได้ไทเทเนียม ขอบคุณครับผม ไปดีกว่าครับ มันผิด <laughs> มาผิดจุดประสงค์กันแล้ว เราจะมาหาเจ้าปลาน้อยครับ เจ้าปลาที่มันทำน้ำให้เราได้ ตาต้องดีนิดนึงนะ เพราะมัน ตัวบอบบาง หายาก โอ้ยตัวนี้ไม่ใช่ เอ๊ะไปไหนหมด นี่ โอ้ยสองตัวสามตัว อ้าวไปไหน ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยได้ไหม มานี่ สุดยอด
Oxygen.
เยี่ยม ออกซิเจนจะหมด สุดยอด แบตจะหมดอีกแล้ว
Seek fluid intake immediately.
จ้าจะไปแล้วจ้า ไปครับท่านผู้ชม หาข้าวก่อนครับ หาข้าวหาน้ำกินก่อนนะ สักครู่นะครับท่านผู้ชม มา ก่อนน้ำจีจี เอานี่ไปก่อนช็อตไปก่อน โอเค ก่อนน้ำด้วยจ้า น้ำมา ไอ้เจ้าน้ำบริสุทธิ์จะใช้อะไรอ๋อยา น้ำปลอดเชื้อ ใช้น้ำยาฟอกขาวด้วย กินก่อน เอามามัมก่อน
Vital signs stabilizing.
ยอด โอเค จะเอาแร่พวกนี้ไปเก็บก่อนนะ ไม่ได้เก็บแบบเอาไปทิ้ง ทิ้งล่าง <laughs> ทิ้งหน่อยจ้ะ เนี่ย เพียบ เฮ้ย ทิ้งเลยเลยบ้า อันนี้ โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ ไปงั้นผมขอไปลองอันนี้นิด โอ้ไม่ใช้แล้วแมว แบตหมดเก็บ
Welcome aboard, Captain.
เนี่ยมันชาร์จได้ไหม ชาร์จไม่ได้ น้ำเปลี่ยนเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็เอานี้ไปชาร์จสุดยอด ไปฉายแบตเหลืออะไร93 100% เอาไปเผื่อ ก้อน นี่ไม่ใส่อะไรเนี่ย ใส่ไม่ได้เหรอ โอเค ไป ไปดีกว่าท่านผู้ชม ไปครับ เราได้เจ้าเครื่อง นี่ครับเรื่องตัดเลเซอร์มาแล้ว เครื่องตัดเลเซอร์เครื่องสแกน1อันนี้2เอ้า ไฟฉาย เครื่องซ่อม เยี่ยม ไปครับท่านผู้ชม เผื่อจะไปได้ของดีมาอีกนะ ไอ้เจ้า เขาเรียกเจ้าอะไรนะ ไอ้เจ้าเครื่องปืนนะครับ เนี่ยไอ้ปืนอันเนี้ย เนี่ย พลาสมาเนี่ย เขาเรียกพลาสมาวะ นั่นแหละยังทำไม่ได้ครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ แม่เหล็ก พิมพ์เขียวควบคุมไซคลอป ห้องอเนกประสงค์ คราฟได้ครับแต่ยังไม่มีบูปรินนะฮะ เราต้องมีบูปรินก่อน โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ ไป <coughs> ปิ้ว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  ไปครับท่านผู้ชม สแกนไหมยังนะไอ้พวกนี้
Passing 100 meters.
สแกนหน่อยจ้ะ
Oxygen efficiency decreased. Welcome aboard.
ไป เราต้องไปตัดมันนะ ไอ้เจ้าประตู นี่ โอ้ย มา เก็บ เอ้ย ไม่นะ ไม่ไฟ ตกใจหมด เอ้ย สุดยอด ปิดไหมไม่ต้องปิดหรอก จีดนะเป็นเครื่องตัดนะครับ แต่ผมระแวงมากเลย <laughs> ตัดอย่างนาน แสดงว่าของต้องดีแน่นอนครับ หือแสบตา ฮะ What the fuck ตัดเพื่ออะไรวะเนี่ย อีหยังวะน่ะ ผมตัดทำไมวะล่ะท่านผู้ชม ผมรำคาญเสียงไอ้ตัวนี้มากเลย แบตก็จะหมด แล้วไม่ได้แบตออกซิเจน
30 seconds.
อ๋อโอเค งั้นขอไปเติมออกซิเจนก่อนแล้วกัน โอ้ย สดชื่นขึ้นเยอะ โอเค ไปครับท่านผู้ชม ไฟฉายด่วนๆ ด่วนจี อันนี้อะไร อ๋อเป็นไทเทเนียม เอ๊ะไฟฉาย โอ้ อ๋อนึกว่าให้ไปอีก อุ๊ยเครื่องอะไรเยอะแยะมากมาย ชิ้นส่วนเครื่องปรับแต่ง อ๋อ นี่อะไรเอ่ย โอเคสองแล้วอีกอันหนึ่ง นี่อะไร laser cutter มันโคตรมืด อันนี้หรือเปล่า อ่ะคือทางออกซิเจน
Acquired.
ความจุสูงน้ำหนักเบาอ๋อ อะไรเอ่ย ไม่มี
30 seconds.
โอเค ไม่มีอะไรให้เราเนี่ยนะ ไป ออกซิเจนจะหมดแล้วไปท่านผู้ชม เราหมดกิจกับตรงนี้แล้ว ก่อนไปสงสัย อ๋อเสร็จแล้วฮะ มีอะไรให้สแกนไหม ไม่มีไป เดี๋ยวโดนกัดครับอย่าไปอยู่นาน อันตรายครับ เนี่ยพูดปุ๊บมาปั๊บ โอ้โหจะกัดให้ได้ จะยิงไส้แตก เอาอะไรยิงก่อน
Passing 100 meters.
ไปงั้นเรารีบลงเลยครับ
Oxygen efficiency decreased.
ไม่มีอะไรด้วย นี่มันเศษโลหะ โอเค โอ้ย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  อย่าทำหนูนะ ไม่มีจริงอะ ไอเศษเครื่องนั้นนะ เอียงก่อนโอเคไม่มีไป ไปต่อไปต่อ <coughs> เมื่อกี้เราคาบอะไรได้วะ ขึ้นไปดูก่อนแล้วกัน อะชื่อมืดจัด เนี่ยไอเครื่องปรับแต่งเนี่ยหายกันหนึ่ง ว่าแต่งอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ ไอทูแทงแล้วก็แท่งพลาสติกได้แล้วนี่ โอ้ยได้แล้ว แท่งไทเทเนียมลิเธียม2โอเคไป งั้นกลับยานไปเพื่อความเบาของเรานะ เบามากเลย ดูสิเขามีอะไรให้เราไหม ไม่มีเลยเหรอตัวเนี้ย System Online ไม่มีตัวนี้ไม่มีไป งั้นกลับ นี่โผล่ขึ้นมาเช้าพอดี แสงอาทิตย์ที่สดใส อย่าลืมว่าท่านผู้ชมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ ผมตอบกลับแน่นอนนะครับผมไป เอ๊ะหรือผมมาหาอาหารมากินดีนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเหมือนกันนะอาหาร เริ่มจะหายากขึ้นทุกทีทุกทีแล้ว อะหือทำไมแหลกขนาดนี้ ป้า ประยุทธ์ ไม่ใช่ โอเคอย่าไปลึกมากน่ากลัว นี่ไง กำลังหาน้ำอยู่ดี เจ้าปลา ไหนมีอีกไหม ปลาย้อยหัวคุดไม่เอานะ ห้ามผวน ไม่น่ารักเลยวะ ท่านผู้ชมห้ามผวนนะครับไม่น่ารักนะครับ เอ๊ะไปไหนหมด ไอปลาจิวหลิวเรือเราหายไปหมดนี่ไง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ้าวเลยขอบคุณครับ มีอีกไหม เอาสักสองตัว โอ้ปลานี้แมว ปลานี้กัด <laughs> นี่โดนกัดบ่อยด้วย นี่ ไม่ต้องแอบ เห็น นี่ ยังไงตัวหนึ่งโอเค success success เยี่ยม ไปครับกลับ ว่ายมาไกลเกินเปลืองแบต แล้วก็เดี๋ยวหยิบไปเจ้านี่ไปเลย ลิเธียมใช่ไหม เอ๊ะเหมือนเราเก็บไว้ข้างล่างมีด้วยนะ อ้าวบ้านนี่ไง เดี๋ยว อันนี้บ้านอันนี้อ๋อนี่
Oxygen.
What the fuck ของ อันนี้บั๊กหรืออะไรเอาดี ของ <laughs> ของเก็บมาตั้งนาน เนี่ยตรงนี้หายหมดเลย เหมือนผมทิ้งไว้นะไอ้พวกลิเธียมอะไรพวกนี้ ไม่แจ๋วแล้วไม่แจ๋วแล้ว แล้วก็เอา เดี๋ยว เก็บ ไม่มีอะไรให้เก็บเพราะว่าไอ้อันนั้น ทิ้งไปหมดแล้ว นะมันไม่ได้ปลิวหายไปไหนใช่ไหม มันหายไปเลยอะ มันไม่ได้ปลิวมันหายไปเลย เอ้ยอยากจะร้องไห้ โอ้โหแล้วมีก้อนเดียว Holy shit ใช้กี่ก้อนวะ จะเศร้า ทำน้ำหมดเลยกัน น้ำตาจะไหล ไปขุดมาตั้งนาน จะบ้าตาย กินก่อนเลยโมโห เก็บ เนี่ยแล้วก็ไม่มีอะเนี่ย เป็นเครียด ถังจะทิ้งแม่งเลยเดี๋ยวก่อน เกะกะช่องเหลือเกิน เก็บไว้ย่อยนะมันย่อยได้เหรอวะ ไม่อยากรู้วะ เนี่ยแล้ว อ้าว ไอเครื่องเลเซอร์ยังไงวะ อ๋อนี่เครื่องก่อสร้างนี่ไง ย่อยได้ไหม ไม่ได้จะเก็บแต่ย่อยอะ อันนี้อะไรอ๋อ แชร์ เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรวะ ปั๊มออกซิเจนเนาะ เอาไว้ก่อน วิทยุสื่อสาร นี่ล็อกเกอร์ติดผนัง มันมีล็อกเกอร์นี่หว่า จำได้ไหม เนี่ยใช้ควอตด้วย สร้างแม่งทั้งสองตู้เลยมันไส้ ไหนวะ อยู่ดีก็โมโห ควอตไม่ใช่อันนี้ไปไหนแล้ววะ ของเก็บของฮัลโหล เอามาดิ
Welcome aboard, Captain.
โมโห โมโหสร้างแม่งเลย โอ้โหดูดิ ต้องเก็บอย่างเยอะ ลิเธียมมีอันเดียวจะพอไหมเนี่ย ก็คือหัวจะปวดเลย หัวจะปวดรายวัน อันนี้แมว เอาไม่ได้ก็ไม่เอา เครื่องประดิษฐ์ไทเทเนียมแร่ทอง ไป เอาเครื่องประดิษฐ์ไว้ยานนี้สักอันนึงก็ได้ ตัวอย่าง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  ตัวอย่างอยู่ไหนวะนี่นี่นี่อันนึง ต้องใช้มีดฟันมัน แล้วมีดไปไหนวะเนี่ย ฮัลโหล Holy shit ไทเทเนียม เก็บก็ได้วะมา เอามานี่ เห็นแล้วก็เสียดาย แร่ทองเงินโอเคเก็บมา ทำมีดกัน มีดอะไรวะ เครื่องมือ มีด ซิลิโคนกับไทเทเนียม อันนี้น่าจะมีก้อนสองก้อนหรือเปล่า มา โหจะปวดท่านผู้ชม ตกใจว่าเห็นอะไรแวบๆ มีด อันนี้ ชับ เยี่ยมหนึ่งอัน แล้วก็ ใช้อะไรวะลืม ขี้ลืมจัดจัด อันนี้ แร่ทองไทเทเนียมโอเคมีครบทุกอย่าง ให้คุณเรื่องสรร นี่ อันนี้จะเก็บอุปกรณ์ไปเลย เอามา เอาให้หมด โอ้โห อันนี้เก็บอันนี้เก็บ ออกมา ซิลิโคนไว้นี่ก็ได้ เนี่ยซิลิโคน เฮ้ย ออกมานี่ ซิลิโคน โอเคจบ โอ้โห โอเคอยู่ใกล้กันเลย <coughs> เยี่ยม จบ อันนี้อะไรทองแดงเอาไว้ทองแดงเลย ทองแดงก็ทองแดงเพียวเลย หัวจะปวด โอเคนะท่านผู้ชม ผมจัดงี้โอเคแล้วใช่ไหม <laughs> เดือด เอาละครับผม คลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับเป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบหรืออยากแนะนำการเล่นก็คอมเมนต์กันใต้คลิปเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าชอบหรือถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้พ่อบ้านทรงกลมขอลาท่านผู้ชม
Don't fuck with them. Don't fuck with them.